สวัสดีด้วยครับผม Jumbo Guitar Fire ครับผมวันนี้พี่ชายสุดหล่อนำ HELIX LT มาอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วก็ลงไฟล์เสียงด้วยนะครับ นี่เลยครับเรากำลังจะทำให้เลยเลยกันนะครับ นี่นะครับใครที่มีอยู่นะครับ ก็ส่งมาอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ แล้วก็ลงไฟล์เสียงลง IR ให้เต็ม 128 ช่องแน่นอนครับผม อันนี้เราถ่ายขั้นตอนให้ดูเลยนะครับ เวลาเราที่ ได้รับเครื่องมาแล้วเราก็จะทำแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะจ๊ะ ร้านอยู่รังสิตครับผมยินดีต้อนรับครับคลอง1ซอย 20 นะครับ ทักแชทมาได้ครับ เดี๋ยวผมส่งหมุดส่ง location นัดล่วงหน้าก่อนนะครับ นัดล่วงหน้าก่อนเข้ามา เพราะว่าบางทีเนี่ย ผมอาจจะติดอัดอยู่ แล้วก็ออกไปส่งของบ้างอะไรบ้างนะครับ ยังไงก็นัดกันล่วงหน้าเนาะจะได้ชัวร์ 100%นะจ๊ะก่อนเข้ามานะจ๊ะนี่เห็นไหมครับกำลังอัปเดตอยู่นะครับ นี่ครับหน้าจอเขาก็จะขึ้นแบบนี้เลยเนาะ นี่ของพี่ชายสุดหล่อนะครับนะขอบคุณ